โซนี่ A6000 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องของลูกค้านะครับ ถ่ายไว้ดู สภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สีขาวสวยเลย ตัวนี้เป็นกล้องปี 2014 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 24.3 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ มีโหมดให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดก่อน ISO สูงสุดตัวนี้อยู่ที่ 25,600 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 100 นะครับ ถ่ายต่อเนื่อง โอ้ อันนี้อยู่ใน NR ถ่ายต่อเนื่องตัวนี้อยู่ได้ที่ 11 ภาพต่อวินาทีนะครับ ถ้าตามสเปคนะครับ โอ้ N ต้องปรับ ISO ให้อยู่ในแมนนวลถึงจะถ่ายแบบภาพต่อเนื่องหรือว่าตั้งเวลาถ่ายได้นะครับ ในเมนูก็คล้ายๆกับ A7 นะครับ เหมือนโซนี่ปัจจุบัน นี่ผมกดดูเพราะว่าอยากให้รู้ว่าปุ่มต่างๆใช้งานได้หมดนะครับ มีขนาดใหญ่อยู่ที่ 24 ล้านนะครับ แล้วก็ M 12 ล้านนะครับ แล้วก็ S อยู่ที่ 6 ล้านนะครับ ความละเอียดตัวนี้ใช้ Wi-Fi ส่งไปยังสมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์ หรือดูภาพบนทีวีได้นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์คิดนะครับ โอ้ อันนี้อยู่โหมดต่อเนื่องหรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงๆ ถ่ายภาพเดี่ยวนะครับ เอาใหม่ ตัวนี้เป็นประเภทซูมแบบ power zoom นะครับ โฟกัสใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองปรับ F F เลนต่ำสุดอยู่ที่ 3.5 นะครับ โอ้ ติดนิ้ว สูงสุดอยู่ที่ F 32 นะครับ ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับสำหรับ F 32 จะมีโหมดปรับสปีดชัตเตอร์เองนะครับ ในโหมด S Manual MR ใช้ค่าบันทึกที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะครับ โหมดวิดีโอตัวนี้รู้สึกว่าจะบันทึกได้ถึง 4K แล้วนะครับ พาโนรามานะครับ เลือกบรรยากาศอัตโนมัตินะครับ พวก Scene Mode โหมดอัจฉริยะนะครับ อัตโนมัติมีอยู่ 2 อย่างนะครับ โปรแกรมอัตโนมัติรูรับแสง A นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะมี Electronic Viewfinder นะครับ แต่ต้องมีตาหรือวัตถุเข้าไปอยู่ อาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะลองแค่คร่าวๆนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะถ่ายใกล้ๆได้ไม่มากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ f/22 นะครับ เดี๋ยวจะลองหมุนไปสัก f 1.8 ประมาณนี้นะครับ